เฮ้ยมาแล้ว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  น่าจะเป็นเจ้าสกายลอสครับ ยังไงฮะ อ้าวตัวนี้เลือดน้อยแตกอีก มารอเจ้าสกายลอสแล้วกันครับนี่ฮะเจอกันพอดีครับผมจ้าเอ๋ ยิงเลยฮะเอาหมดแม็กครับรอยืนรอฮะ ไม่ต้องกลัวครับ ไม่มีใครทำอะไรเรา อ่าสกายลอสบอกเฮ้ยมันทำไมไม่ยิงป่าแล้วครับกระสุนหมด ที่ผมไม่ยิงพี่เอ้ยโดนยิงครับ ที่ผมไม่ยิงพี่เพราะว่ากระสุนผมหมดนะฮะไม่ใช่ว่าผมใจดีฮะ เฮ้ยตัวนู้นครับใครเอ่ยแวบไปแล้วฮะปึ๊บ นี่ครับ ปืนแรงครับผม ultimate ultimate เฮ้ย สามโลเหลืองประเทืองบรรยายอีกแล้วครับผมเฮ้ยเล่นดีว่ะวันนี้อีตอนทำคลิปทำไมไม่ได้อย่างนี้วะสวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้อยู่ด้วยกันในเกม War Robots อีกเช่นเคยครับผมนะครับตอนนี้ครับผมก็คือจะนำภาพการ stream เมื่อตอนกลางวันครับซึ่งบอกได้เลยว่าเล่นเจ้านี่ครับหุ่นยนต์ใหม่ครับเจ้า เชนลอครับผมนะเจ้าเชนลูเนี่ยครับผมได้อย่างดีมากๆเลยนะซึ่งดีกว่าคลิปแรกที่ผมลงไปอีกนะก็เลยเก็บภาพครับผมเอามาให้เพื่อนได้รับชมกันอีกสักหนึ่งรอบนะครับก็คงไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวมาย้ำกันอีกทีคือความสามารถของเจ้าเชนลอนะครับผมก็คือ มันสามารถที่จะ warp ไปหาคู่ต่อสู้ได้นะครับในระยะสามร้อยห้าสิบเมตรนะครับแล้วก็ teleport warp ไป warp มาได้อีกสามครั้งก่อนที่จะหมดเวลาของ skill มันก็จะสามารถ warp กลับบ้านได้นั่นเองฮะและตอนที่ warp นั้นมีโล่นะครับเป็นโล่สีเหลืองนะครับป้องกันตัวเองด้วยนะนะครับก็ เลือดของโล่ก็คือ ห้าหมื่นห้าพัน นะก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เป็นบรรยากาศครับที่ผมมา stream เมื่อตอนกลางวันครับน้องๆหลายคนอาจจะยังไม่ได้ดูหรือไม่มีโอกาสได้ดูหรือไม่ได้ดูย้อนหลังหรืออะไรก็แล้วแต่คลิปนี้เลยเก็บภาพมาให้ครับทุกคนบอกได้เลยว่าเล่นได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับตอนเล่นยังงงนะฮะนะครับอีตอนตั้งใจอ่ะไม่ได้สักทีนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะสนุกขนาดไหนนะครับบรรยากาศในการ stream แบบสดๆกันเลยเก็บมาให้ดูไปเลยครับผม สกอร์เปียนติดปืนใหม่ดีแน่นอน รู้อยู่แล้วคุณชโยทำไมผมจะไม่รู้นะ นะครับ แน่นอนอยู่แล้วครับสกอร์เปียนติดปืนใหม่ดีแน่นอนนะเดี๋ยวได้มาก็ก็ไปอัพนะครับเอ้ยเปิดครั้งนี้ถือว่าโอเคเลยได้ปืนใหม่ นะครับ นาทีที่เท่าไหร่วะ จำไว้ก่อนครับ นาทีที่ห้าสิบสองนะเดี๋ยวไปตัดลงครับผมเอาไปตัดลง YouTube อีกทีหนึ่งแบบเอ้ยได้ปืนใหม่อะครับ ไป สบายใจแล้วไปต่อ ไอ้ด่านแมงมุมนี่ก็เล่นไม่เคยได้สักทีเนี่ยทุกคน นะครับหลายๆคนเห็นผมเล่นห้าครั้งเนี่ย มันเนี่ย หาจุดคือยังไม่แก่งพอนะครับยังไม่แก่งพอ ที่จะได้ของดีๆจากด่านแมงมุมนะ อืมแต่อย่างน้อยก็ได้ปืนใหม่แล้วฮะ เขาเรียกว่าไว้ชื่นอกชื่นใจละ จังหวะนี้ ชื่นอกชื่นใจละไป เฮ้ยตอนนี้มันอัพยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่นะ ถ้าจำไม่ผิดจะอัพยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะเดี๋ยวจะไว้ก่อนยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่เอาเอาไว้สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ เดินครับ เชนลู เชนรอมาแล้วฮะโลเหลืองโลเหลืองแบบนี้ครับใครไม่รู้นะครับผมเปิด skill แบบนี้ไล่ยิงสกายลอสฮะดูเลือดลดครับ แตกไหมฮะ แตกสิครับผมปืนเกือบหมดนะครับผมนี่แม็กเยอะนะทุกคน ถ้าต่อไปโดน nerf เรื่อง magazine เนี่ย ไม่รู้จะเป็นยังไงนะเฮ้ยใครอยู่ทางนี้อ้าวสามร้อยครับว้าไปเลย เอ้ยยังไงแตกครับ ใครยิงผมอะครับ แมปกลับมาบ้านฮะสวยอีกแล้วครับผมจังหวะนี้ นะครับแล้วฮิวเลือดด้วยนะ เออ ฮิวเลือดจากไหนไม่รู้จาก โมดุลมั้ง ใจเย็นๆครับเล่นเจ้าเฉินลู่นี่ต้องใจเย็นๆ เฮ้ยโลเหลืองโลเหลืองเอาแตกซะอีก เฮ้ยนั่นแตกโดนยิงเหรอเฮ้ย ultimate ยิงครับ เข้าไปตรงนู้นฮะ ลงแล้วครับผมถ้าลงอย่างนี้ก็ซัดเลยฮะ ปึ๊บ เอ้ยหายตัวมีแพะแพะอยู่ไหน ทิ้งเพื่อน ปึ๊บจริงๆหายตัวน่ะ เอ้ยเอ้ยตรงไหนฮะ นี่ครับจริงๆหายตัวเรายิงโดนนะทุกคนเอ้ยว่าไงครับผมแตกบางๆแบบนี้ฮะ ใครเนี่ย ใครเนี่ยข้างหลังแล้วกัน เสี่ยงดวงครับไปถึงซาอุแล้วเจอตัวอ่อนแบบนี้ครับ เอากลับบ้านก่อน อดเลย เฮ้ยฮิวเลือดอีกด้วยครับผมเอ้ยสวย เฮ้ยมาแล้ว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  น่าจะเป็นเจ้าสกายลอสครับ ยังไงฮะ อ้าวตัวนี้เลือดน้อยแตกอีกมันรอเจ้าสกายลอสแล้วกันครับนี่ฮะเจอกันพอดีครับผมจ้าเอ๋ ยิงเลยฮะเอาหมดแม็กครับรอยืนรอฮะ ไม่ต้องกลัวครับ ไม่มีใครทำอะไรเรา อ่าสกายลอสบอกเฮ้ยมันทำไมไม่ยิงป่าแล้วครับกระสุนหมด ที่ผมไม่ยิงพี่เอ้ยโดนยิงครับ ที่ผมไม่ยิงพี่เพราะว่ากระสุนผมหมดนะฮะไม่ใช่ว่าผมใจดีฮะ เฮ้ยตัวนู้นครับใครเอ่ยแวบไปแล้วฮะปึ๊บ นี่ครับ ปืนแรงครับผม ultimate ultimate เฮ้ย สามโลเหลืองประเทืองบรรยายอีกแล้วครับผมเฮ้ยเล่นดีว่ะวันนี้อีตอนทำคลิปทำไมไม่ได้อย่างนี้วะ นะครับบอกได้เลยนะผมพูดตามตรงนะครับ ตอนที่ผมทำคลิปผมไม่ได้ไม่ได้ขนาดนี้นะทุกคน ไปไม่ได้ครับงูลงไหม ลงแน่ๆครับว้าไปเลย นี่ฮะ ตึบ ที่ตอนทำคลิปไม่ได้อย่างนี้ทุกคนบอกเลยนะ ไปฮะ เนี่ยถ้าไม่มี skill คือตายหมดนะครับผมไปข้างหลังครับ กลับบ้านแล้วฮะรอดอีกด้วย นะครับตอนผมทำคลิปไม่ได้อย่างนี้นะทุกคน เออ ทำแทบตายเมื่อวานทำจนเจ็บคอหมดเลย ก็ยังไม่ได้นะครับ เฮ้ยวันนี้เล่นสวยนะ เออวันนี้เล่นสวยนะครับบอกได้เลยว่าดวงดีมั้ง ทุกทีไม่ได้อย่างนี้นะครับแล้วดูครับเลือดสีเทาเดี๋ยวดูซิว่ากลับมาเลือดสีเทาจะอยู่ไหมจะได้กลับไหมคราวนี้ มาฮะ เฮ้ยโดนยิงครับ ใครยิงเอ่ย นี่ครับระยะสามร้อยเลือดน้อยตรงนี้ครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่เห็นเฮ้ยโดนหายตัวก็เลยครับอันตราย skill ทันไหมเราต้องเกาะตัวนี้ครับเกาะตัวนี้ก่อนเกาะก่อน warp ไปครับ ขอเกาะก่อนเถอะ นี่ครับเพื่อจะ warp ไปหาตรงนี้ครับ มาครับนี่ครับ เขาเรียกว่าต้องใช้เป็นบันไดฮะ ยังไงหายตัวครับ ยังไงพอไหมพอไหมพอแตกครับผมสวยโดนยกอีกแล้วตัวไหนยกเอ่ย หลบไปอยู่นู่นครับฟึบ ต้องหาที่พึ่งทุกคน นี่ฮะเออหือสวยแล้วกลับบ้านเอ้ยรอด รอดด้วยเหอะ ขอโทษหลังรอด นะครับ เฮ้ยแล้วใครดันอย่าดัน เฮ้ยจะมาดันตูดฉันฉันเล่นดีนะเกมนี้ ตอนนั้นเล่นดีก็เอ้ยนี่นี่ครับ หวาไปฮะเลือดน้อย ชัวแตก และอยู่ใกล้ๆแบบนี้ครับไม่ต้องเป็นต้องวาร์ปฮะ ยังไงจ๊ะหมดแม็กไททันตายแน่นอนครับ นี่ครับเรียบร้อยวาร์ปไปฮะ ปึ๊บ ยกไม่ว่าครับหายตัวครับตัวนี้ไม่รู้ตัวครับผมว่าเราอยู่ด้านหลังฮะ นะครับ ไม่รู้ตัวเลยครับผมว่าเราอยู่ด้านหลัง นะครับอ่าตรงนี้ใคร หายตัวไปได้ครับ ยิงฮะ หายตัวไปไหนวะ กลับบ้านครับผม โอ้โหเกมนี้เล่นเฉินเล่นเจ้า Shenlou ได้ดีมากๆนะเล่นเจ้า Shenlou ได้ดีมากๆครับอ้าวคุณม่อน ทำงานดูไปด้วยนะขอบคุณครับ คือเพิ่งหายเจ็บคอมาไงซ่าไง เออ ซ่าอยากเล่นอยาก stream ไง อีตอนทำคลิปไม่ได้อย่างนี้คุณม่อนบอกเลยนะ เออ ทีตอนนี้เล่นได้ดีนะครับ ส่วนมากเล่นไปทำคลิปช่วงเย็นเจอแต่แพะเจอแต่แกะนะครับ วับไปโดนดีดหงายท้องเลยนะ นะครับเกมนี้ใช้ Shenlou เต็มๆเลยนะเรียกได้ว่าเล่นได้ดีครับ ชมตัวเองอีกนะ เดี๋ยวมีคนแซวบอกอุ้ยชมตัวเอง <laughs> คือ ปกติเล่นไม่ได้ดีอย่างนี้นะฮะ อันนี้เก็บไว้ก่อนครับไม่เก็บไม่เก็บ นะครับ